อ่าตบมือให้ท่านหน่อย เป่านกหวีดหน่อย ขอบคุณลุงกำนันนะคะ มศวจะยืนอยู่ข้างท่านตลอด
ครับพี่น้องครับในโอกาสที่เราขึ้นมาบนเวทีนี้ เราได้รวบรวมปัจจัยครับเป็นเงินที่เราเรียรายจากชาวมศวเข้ามา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสี่ครับพี่น้อง ตั้งแต่ ตั้งแต่เวทีอโศกจนกระทั่งมาถึงเวทีสวนลุมพินีแห่งนี้ ครั้งนี้เรารวบรวมปัจจัยได้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับพี่น้อง รวมทั้งหมดสิบสี่ครั้งเป็นเงินสามล้านสี่แสนบาทครับพี่น้อง ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ดรสุปราณีขวัญบุญจันทร์คณบดีคณะพละศึกษาเป็นผู้มอบให้แก่ผู้ใหญ่บ้านครับ
เอาลุงกำนันมาแล้วครับลุงกำนันมาครับอาจารย์
โอ้ขอบพระคุณมากครับพวกเราดีใจมากครับลุงกำนันมาแล้วครับตบมือหน่อยครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ติดประชุมอยู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะฮะ
รอ ครับรอสักครู่นะครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับนัดนี้นะครับ
ในขณะที่รอนะครับขอบคุณเจนิท่าเรือเกาะตลาดบ้านดอนสุราษฎร์ธานีบริจาคน้ำดื่มหนึ่งร้อยโหลครับพี่น้องครับ
เอาละครับลุงกำนันสุเทพ เทือกสุบรรณมาแล้วครับ จากมศวรักประเทศนะครับหนึ่งแสน หกหมื่นบาท
ครับก็ขอบคุณทางมศวด้วยนะครับ